ร้านบานอฟฟี่แห่งนี้เดิมทีก่อนหน้านี้เป็นร้านขนาดใหญ่ผู้คนที่สัญจรไปมาก็มักจะแวะมาชิมและติดใจของรสชาติร้านนี้ทุกรายแต่ทว่าก็ต้องจบลงเนื่องจากสามีของนางพึ่งติดพนันแถมยังติดเหล้าอีกด้วยเพราะเหตุนี้จึงทำให้บ้านและธุรกิจอีกมากมายได้ล้มละลายหายไปในชั่วพริบตาแต่ถึงอย่างไรนายตาลผู้ที่เป็นสามีก็ไม่คิดจะละเลิกหรือปรับปรุงตัวเลยแม้แต่น้อย ในทุกๆวันนายตาลผู้เป็นสามีนั้นมักจะไปทำงานบ้างหยุดงานบ้างเงินเดือนที่ได้มาก็หมดไปกับการดื่มสุราและการพนันเขามักจะกลับมาบ้านในสภาพที่มึนเมาและทะเลาะกับพึ่งภรรยาของตนอยู่เสมอความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนนั้นเริ่มสั่นคลอนขึ้นทุกวัน วันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ยเสียหมดตูดเลยเว้ยทำไมไม่ชนะคนอื่นเขาสักทีนี่เราก็เล่นมานานแล้วไม่เห็นว่าจะมีท่าทีได้เงินก้อนแบบเจ้าอื่นเลยเว้ย รีบกลับบ้านหาเงินมาต่อทุนดีกว่าวันนี้ลูกสาวข้ากับนางพึ่งน่าจะหาเงินได้หลายบาทแล้วละมั้ง ตาลพูดจบก็ได้เดินกอดขวดเหล้ามุ่งหน้าไปยังบ้านของตน และเมื่อตาลกลับมาถึงที่บ้านเขาก็ได้เดินมุ่งหน้ามาหาภรรยา เอ้ยนางพึ่งเอ็งมีตังเท่าไหร่วะวันนี้ฉันขอไปต่อทุนหน่อยสิ ฉันไม่มีให้หรอกทุกวันนี้ลำพังแค่ค่าใช้จ่ายภายในบ้านก็ไม่พออยู่แล้วฉันจะไปหาเงินจากไหนมาให้พี่เงินเดือนของพี่ล่ะเพิ่งจะออกวันนี้ไม่ใช่เหรอ อย่ามายุ่งกับเงินเดือนของฉันเอ็งเอาเงินที่ขายขนมมาให้ฉันซะดีๆไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นจะทำไมจะฆ่าจะแกล้งฉันหรือยังไง ก็เออสิวะเอ็งเอามาเดี๋ยวนี้นะอย่าให้ฉันต้องลงไม้ลงมือรีบๆเอามาฉันจะเอาไปต่อทุนจะเอาเงินเดือนของฉันกลับคืนมาอะไรนะนี่พี่เอาเงินเดือนทั้งหมดไปเล่นพนันอีกแล้วเหรอนี่พี่คิดบ้างไหมว่าทุกวันนี้ลูกเมียจะเอาข้าวที่ไหนกินเอาเงินไหนจ่ายค่าเทอมลูกหุบปากไปซะเอาเงินมาเร็วๆ ตาลและภรรยาของเขาทั้งสองทะเลาะกันเสียงดังอยู่พักใหญ่ส่วนนิดาลูกสาวของพวกเขาที่เพิ่งจะเข้าสู่วัยรุ่นก็มักจะพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ความตึงเครียดในบ้านเวลาที่พ่อและแม่นั้นทะเลาะกันทีไรเธอจะใช้เวลาไปกับการเรียนและการช่วยงานเล็กๆน้อยๆในครัวเธอมักจะเจอแบบนี้ทุกวันแต่จะหนักขึ้นก็ต่อเมื่อวันไหนที่เป็นวันสิ้นเดือนของพ่อเธอก็มักจะดื่มเหล้าเมามายมาแบบนี้ตลอดจนเธอนั้นมักจะมาแอบร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียวเสมอ ไม่นานตาลก็ได้เงินจากภรรยาของตนและเขานั้นก็ได้ออกจากบ้านไป หลังจากที่นายตาลได้ออกจากบ้านไม่นานหลังจากนั้นนางพึ่งผู้เป็นแม่ก็ได้เดินมาหาลูกสาวพร้อมกับถือถุงขนมอยู่ในมือ นิดาลูกเดี๋ยวแม่ไปส่งขนมก่อนนะแม่ขอฝากร้านไว้แป๊บหนึ่งได้ไหมถ้าหากทำอะไรเสร็จแล้วฝากห้องครัวทีนะลูกแม่จะรีบไปรีบกลับ
ได้ค่ะแม่ ว่าแต่แม่จะไปส่งที่ไหนคะ ไปนานไหม
แม่ไปปากซอยจ้าแม่จะรีบไปส่งแล้วก็จะรีบกลับนะนี่ก็ค่ำมืดจนมองไม่เห็นทางแล้วแม่เลยว่าจะไปส่งเอง พึ่งรีบพูดตัดบทของลูกสาวจากนั้นเธอก็ได้รีบมุ่งหน้าไปยังหน้าปากซอย ตกดึกในคืนนั้นพึ่งก็ได้ยืนเฝ้ามองที่หน้าประตูเธอนั้นมองดูซ้ายมองดูขวาแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าสามีของตนนั้นจะกลับมา
แม่คะ รอพ่ออยู่หรอ
อ้าวนิดาลูกยังไม่นอนอีกเหรอนี่ก็ดึกมากแล้วนะเดี๋ยวก็ไปเรียนสายหรอก
แม่ก็เหมือนกันนะคะ ทำไมไม่รีบเข้านอน เดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้วล่ะ ป่านนี้น่าจะกินเหล้ากับไอ้บุญเรืองและพรรคพวกของมันอยู่ แม่อย่าไปรอพ่อเลยนะจ๊ะ รีบเข้านอนเถอะ พรุ่งนี้จะได้สดชื่นตื่นมาขายของอย่างอารมณ์ดียังไงล่ะ
นั่นก็จริงแม่ก็เป็นห่วงพ่อกลัวว่าจะมีอันตรายยิ่งตอนนี้พ่อเองก็ไปเป็นหนี้เป็นสินกู้ยืมเงินกับไอ้บุญเรืองแม่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ถ้าหากว่าถึงเวลาแล้วยังไม่กลับมานะ นิดาลูกรีบไปนอนเถอะเดี๋ยวแม่ขอรอพ่ออีกสักหน่อยก่อนแล้วกันนะ เมื่อนิดาได้ยินดังนั้นเธอก็ได้เดินเข้าห้องนอนไป ในเช้าตรู่ของวันตาลพ่อของนิดาก็ยังไม่กลับถึงบ้านแต่ทว่าเธอก็ทำได้เพียงแค่แต่งตัวเพื่อที่จะเตรียมไปโรงเรียนตามปกติและอยู่ๆนิดาก็เริ่มรู้สึกเจ็บปวดใจอย่างไม่มีสาเหตุ
โอ๊ย อยู่ดีๆ ทำไมเรารู้สึกปวดใจ เจ็บที่หัวใจแบบนี้กันนะ นี่เราลืมอะไรไปหรือเปล่า ความรู้สึกที่มันอึดอัด แต่ทว่า เออ มันก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้มันคืออะไรกันแน่
นิดาทำได้เพียงแค่พึมพำกับตัวเองอยู่สักพักก่อนที่เธอนั้นจะเดินออกจากห้องและบอกลาคุณแม่ก่อนไปโรงเรียน และในขณะที่นิดากำลังเดินไปเรียนอยู่นั้นจู่ๆไอ้บุญเรืองก็ได้เดินเข้ามาหานิดา ไงจ๊ะน้องนิดาสุดสวยทำไมวันนี้แต่งตัวน่ารักน่าชังแบบนี้ล่ะนี่กำลังจะไปโรงเรียนหรือ
เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับนาย ถอยไปนะ
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอนี่พูดกับว่าที่สามีดีๆหน่อยสิจ๊ะ
ใครมันจะไปเป็นเมียนายกันล่ะ นี่ถอยออกไปนะ ฉันจะไปเรียน
แหมแหมนี่ก็อย่าทำเป็นใสซื่อเลยนะหรือว่าพ่อตาของพี่ยังไม่ได้บอกเมียจ๋าเหรอว่าพ่อตาน่ะยกให้เมียจ๋าเป็นของพี่แล้วโธ่โธ่ นี่พ่อตานะพ่อตาเมื่อคืนเราก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนี่นะ
อะไรนะ นี่นี่นายกับพ่อตกลงอะไรกัน ฉันฉันไม่ยอมหรอกนะ ถอยออกไป
เมื่อนิดาพูดจบเธอก็พยายามจะวิ่งหนีแต่ทว่าก็หนีไม่พ้นไอ้บุญเรืองอยู่ดี ตกดึกในคืนนั้นนิดาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแถมยังพูดกับแม่น้อยลงอีกด้วยพึ่งที่ได้เห็นดังนั้นเธอก็รู้สึกอดเป็นห่วงไม่ได้จึงได้เอ่ยถามออกไปด้วยความเป็นห่วง นิดานี่ลูกเป็นอะไรไปทำไมวันนี้กลับเงียบแบบนี้ล่ะลูกหรือทะเลาะอะไรกับใครที่โรงเรียนหรือเปล่า
ไม่ค่ะ แม่คะ พ่อกลับมาหรือยัง
นิดาพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยใจของผู้เป็นแม่รู้ดีว่าลูกน่าจะเจออะไรที่ไม่สบายใจมาอย่างแน่นอนเธอจึงได้พูดออกไปว่า ตั้งแต่เมื่อคืนพ่อเองก็ไม่กลับมาเลยป่านนี้ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงแม่ก็รอแล้วรอเล่ากะว่าจะไปแจ้งความก็ยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงในการหายตัวไปตำรวจก็คงไม่รับแจ้งความหรอก
ไม่ต้องแจ้งหรอกแม่ พ่อก็คงอยู่กับไอ้พวกนั้นนั่นแหละ วันนี้หนูขอตัวก่อนนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูตื่นมาช่วยทำขนม
เมื่อนิดาพูดจบเธอก็ได้เดินจากไปปล่อยทิ้งไว้เพียงพึ่งที่นั่งเป็นห่วงความรู้สึกของลูก แม่ขอโทษนะนิดาแม่ไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ เออทำไมสวรรค์ช่างโหดร้ายกับครอบครัวเราแบบนี้นะ พึ่งพูดบ่นพึมพำอยู่สักพักก่อนที่เธอนั้นจะละทิ้งความรู้สึกเหล่านั้นออกไปจากนั้นเธอก็ได้มุ่งหน้าเข้าห้องครัวไปทำขนมตามปกติ วันนี้เราจะทำขนมบานอฟฟี่ขายดีกว่าไม่ได้ทำขนมแนวนี้มานานแล้วซะด้วยสิ เมื่อนางพึ่งเดินเข้าห้องครัวมาเธอก็ได้เตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบในการทำบานอฟฟี่วางไว้บนโต๊ะจากนั้นเธอก็ได้ทำตามขั้นตอนของเธอพึ่งก็ได้บดคุกกี้ให้ละเอียดและผสมกับเนยละลายจากนั้นก็กดให้แน่นในพิมพ์กลมเพื่อทำเป็นฐานและนำไปแช่เย็นเพื่อให้ฐานนั้นเซ็ตตัวจากนั้นเธอก็ได้นำของมาตกแต่งตามใจของเธอเองแล้วก็ได้เตรียมเก็บไว้ขายในวันพรุ่งนี้เช้า วันแรกที่พึ่งได้ทำขนมบานอฟฟี่ขายตามปกติไม่กี่วันหลังจากที่พึ่งได้นำมันมาขายนั้นผู้คนที่ได้กินขนมของเธอต่างก็พูดถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นผิวพรรณของพวกเขานั้นกลับมาอ่อนเยาว์ขึ้นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะลูกค้าประจำของเธอหนึ่งและโฟสองชายผู้มีอายุก็มักจะกลับมาซื้อบานอฟฟี่ซ้ำๆพวกเขาสังเกตว่าริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าค่อยๆจางลงความลับนี้เริ่มแพร่สะพัดออกไปผู้คนที่มีเงินและมีอายุมากจึงเริ่มแห่กันมาที่ร้านของพึ่ง แต่นิดาก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนักถึงแม้ว่าเธอจะได้ยินข่าวลือเรื่องพวกนี้มาบ้างก็ตามจนกระทั่งวันหนึ่งเธอรู้สึกได้ถึงบรรยากาศแปลกๆในบ้านกลิ่นเนื้อคาวที่ลอยมาจากห้องครัวอย่างเบาบางทำให้เธอสงสัยนิดาเริ่มสังเกตพฤติกรรมของแม่ที่ดูจะยิ่งปิดบังอะไรบางอย่างและเมื่อเธอตัดสินใจค้นห้องลับใต้ดินที่แม่นั้นมักจะไม่ให้ใครเข้าไปและนั่นเองก็คือช่วงเวลาที่เธอนั้นค้นพบความจริง ในคืนหนึ่งพึ่งที่เข้าใจว่าลูกสาวของตนได้หลับไปแล้วจึงได้กลับเข้าไปในห้องลับนั้นอีกครั้งแต่ทว่าคราวนี้พึ่งก็ได้รู้ตัวเนื่องจากว่ามีเสียงพูดอันคุ้นเคยได้พูดขึ้นมา
แม่ นั่นคืออะไร
นิดาลูกลูกไม่ควรเข้ามาที่นี่ เสียงของพึ่งนั้นสั่นเครือพึ่งรีบปิดประตูห้องเย็นแล้วหันหน้ามาพูดคุยกับนิดา
แม่ นั่น นั่นคือพ่อใช่ไหม นั่นคือพ่อของหนูใช่ไหม แม่ทำแบบนี้ทำไม
นิดาถามน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นมาในดวงตาของเธอพึ่งนั้นก็ได้เดินเข้ามาใกล้นิดาลูกสาวของเธอพึ่งนั้นถอนหายใจก่อนจะพูดขึ้นมาว่า แม่ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขาทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแต่หลังจากนั้นแม่รู้ว่ามันไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้วแม่ต้องทำบางอย่างเพื่อให้เราอยู่รอดแล้วบานอฟฟี่มันทำให้คนอ่อนเยาว์คนพวกนั้นยอมจ่ายเท่าไรก็ได้เพื่อแลกกับสิ่งนี้ จากนั้นเธอก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้กับนิดาได้ฟัง ในช่วงเวลาที่โกรธจัดและสิ้นหวังพึ่งพลั้งมือฆ่าตาลสามีที่เธอนั้นเคยรักเคยหลงแต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ศพที่ไร้ชีวิตในขณะที่เธอยืนอยู่ต่อหน้าศพที่เต็มไปด้วยเลือดความคิดอันมืดมนแล่นเข้ามาในหัวของเธอเมื่อครัวคือสถานที่เดียวที่พึ่งนั้นคุ้นเคยที่สุดเธอจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเธอนำเนื้อของตาลมาทำขนมบานอฟฟี่ที่เธอนั้นถนัดมากที่สุด เมื่อนิดาได้ยินดังนั้นเธอนั้นก็ยืนตัวสั่นอยู่หน้าห้องเย็นหัวใจของเธอหนักอึ้งความรู้สึกสับสนแทรกเข้ามาเธอไม่อาจยอมรับได้ว่าทุกสิ่งที่แม่ทำคือการใช้ร่างของพ่อเธอนั้นในการทำขนมพึ่งนั้นก็มองเห็นนิดายืนตัวแข็งทื่อแววตาของพึ่งก็เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและเยือกเย็น
ไม่เป็นไรค่ะแม่ ถึงแม่ไม่ทำ สักวันหนูก็ทำอยู่ดี
นิดาหมายความว่าอย่างไงลูก
แม่ แม่รู้ไหม พ่อขายหนูให้กับไอ้บุญเรืองนั่น สิ้นเดือนนั้นมันตกลงกับพ่อที่จะขายหนู เช้าวันต่อมา มันเลยมาฉุดหนูไปที่บ้านมัน จากนั้นมันก็ทำ ทำร้ายร่างกาย
วันนั้นมันก็บอกแม่แบบนี้มันได้ขายลูกให้กับไอ้บุญเรืองแล้วแม่เลยโมโหพลั้งมือฆ่ามันตาย
ตกลงค่ะแม่ เรื่องนี้หนูจะปิดเป็นความลับ ส่วนเรื่องไอ้บุญเรืองนั้น จุดจบของมัน ต้องเป็นเหมือนกันกับพ่อ
นิดาได้พูดกับแม่ของเธอด้วยแววตาที่เยือกเย็น พึ่งก็ตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นจากลูกสาวที่อ่อนโยนที่เธอนั้นเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีตอนนี้กลับกลายเป็นอีกคน นิดานั้นก็ยอมรับความจริงที่บีบให้เธอเลือกเคียงข้างแม่แม้ในใจเธอจะรู้สึกผิดอยู่ลึกๆแต่เธอก็เลือกจะเดินหน้าต่อไปการที่พ่อทำให้พวกเธอนั้นต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายเป็นสิ่งที่เธอไม่อาจลืมได้เช่นกันความแค้นที่ฝังอยู่ในใจก็ได้ปลดปล่อยออกมาพร้อมกับรสชาติของขนมเหล่านี้ ขนมบานอฟฟี่ถูกจัดอยู่ในแก้วใสที่มีความหนาและเงาวาวแก้วโปร่งใสช่วยให้เห็นชั้นต่างๆของขนมได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ฐานคุกกี้คาราเมลผสมเนื้อกล้วยและวิปครีมถ้วยแก้วถูกตกแต่งด้วยลวดลายสีทองบางๆเพิ่มความหรูหราพร้อมกับเนื้อของตาลที่ถูกนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆและใช้กระบวนการปรุงแต่งให้เนื้อนุ่มและมีรสชาติเข้ากับคาราเมลเนื้อนี้จะถูกปั่นละเอียดและนำไปผสมในชั้นคาราเมลจากนั้นก็จะนำมาค่อยๆเทลงบนฐานคุกกี้ที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นนิดาและพึ่งก็ร่วมกันทำธุรกิจต่อไปร้านขนมบานอฟฟี่ของพวกเธอกลายเป็นร้านที่มีชื่อเสียงในหมู่คนรวยและผู้สูงอายุผู้คนยังคงมาเพื่อริมรสขนมที่ทำให้พวกเขานั้นดูอ่อนวัยและทุกๆครั้งที่นิดามองลูกค้ากินขนมเธอไม่อาจหยุดคิดถึงสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังได้แต่เธอเลือกที่จะเก็บความลับนี้ไว้เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว และในที่สุดข่าวเรื่องการหายตัวไปของนายตาลพ่อของนิดาและบุญเรืองกับพรรคพวกอีกหลายคนที่ได้หายตัวไปนั้นก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านและทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครได้ค้นพบพวกเขาส่วนนิดาและพึ่งทั้งสองก็ได้ให้เหตุผลในการตามหาว่าสามีอาจจะหนีทิ้งลูกเมียไว้ที่บ้านแล้วหนีเอาตัวรอดคนเดียวพวกเขาทั้งสองจึงตัดสินใจปิดร้านที่ตรงนี้และย้ายไปพักที่อื่นจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วทั้งสองนั้นไปพักอยู่ที่ไหนกันแน่